วันที่ 28 สิงหาคม 2558 เวลา 9:30 น.สพป.นราธิวาสเขต 2 เปิดงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน และตลาดนัดนักเรียนเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ประจำปี 2558 โดยมีนายสมชัยกิจเจริญรุ่งโรจน์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส มาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน และมีนายธวัช แซ่ฮ่ำ ผอ.สพป.นราธิวาสเขต 2 นำคณะผู้บริหารการศึกษา และผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัด ให้การต้อนรับและกล่าวรายงานสำหรับวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้ ก็เพื่อเป็นการส่งเสริมความสามารถของนักเรียน ในด้านงานศิลปหัตถกรรม ให้เป็นตัวแทนของเขตพื้นที่การศึกษา ไปแข่งขันในระดับภาค และเปิดโอกาสให้โรงเรียน ได้นำผลผลิตอันเกิดจากผลงานของนักเรียน ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับงานตามโครงการพระราชดำริ ในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี มาวางจำหน่าย แสดง และสาธิต ให้เห็นเป็นรูปธรรม นักเรียนได้ร่วมแสดงความสามารถ กล้าแสดงออกถึงความเหมาะสมสำหรับในงานได้จัดแบ่งออกเป็น 3 ส่วนคือ การประกวดแข่งขันทักษะความสามารถในด้านงานพื้นฐานอาชีพ การแสดงความสามารถของนักเรียนบนเวทีหรือไซต์โชว์ และการออกร้านจำหน่ายสินค้า การแสดง สาธิต ผลผลิตของโรงเรียน ทั้งนี้มีหน่วยงานอื่นๆมาร่วมออกร้านมากมาย อาทิ ธนาคารออมสิน วิทยาลัยการอาชีพสุไหงโกลก พาณิชย์จังหวัดนราธิวาส เกี่ยวกับร้านธงฟ้าราคาถูก ศูนย์บริการฮอนด้าสุไหงโกลก และศูนย์บริการโตโยต้าพิธานพาณิชย์สาขาสุไหงโกลก ซึ่งงานจะมีขึ้นในระหว่างวันที่ 28-30 สิงหาคม 2558 ณ บริเวณลานคนเดิน สนามกีฬามหาราช เขตเทศบาลเมืองสุไหงโกลก อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส